สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านครับ พบกับผมเต่านินจาอีกรอบหนึ่ง ของวันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 ครับ ทาง SSK TV ต้อง กราบขออภัยนะที่ต้องมาพบกันอีกรอบหนึ่งเนี่ยเนื่องจากว่า เกิดปัญหาแล้วครับประเทศไทย อย่างที่ผมบอกไว้ ว่าระวังจะเกิดปัญหา ภาคเหนือภาคใต้นะภาคตะวันออกภาคตะวันตก นั่นก็คือภัยสงครามรอบด้านที่กำลังจะเกิดกับประเทศไทยและวันนี้มันก็ทำท่าว่าจะเกิด อันเนื่องมาจากประเทศไทยนะส่อเกิดสงครามรอบประเทศ เพราะเวลานี้เริ่มที่จะเปิดศึกทางกลุ่มว้าแดง นั่นคือสิ่งที่เราห่วงนะ ที่มีการประกาศเปิดศึกกับประเทศไทยด้วยการยกกองกำลังเข้ายึดพื้นที่ประเทศไทย และพร้อมที่จะบวกกับไทย เรื่องนี้ดูลึกๆก็น่าจะอ่านออกนะครับว่าใครอยู่เบื้องหลัง เพราะว่าต้องการดึงประเทศไทยให้เกิดสงครามนั่นเอง หลังจากที่ว้านะมันถึงกล้ารบกับประเทศไทย เนื่องจากนะได้มีแหล่งข่าวระดับสูงในกระทรวงกลาโหมเปิดเผยยอมรับว่า กระทรวงกลาโหมได้สั่งไปยังกองทัพบกให้เตรียมความพร้อมกำลังพลและยุทโธปกรณ์ เพื่อดูแลรักษาอธิปไตยไทยบริเวณชายแดนพื้นที่ภาคเหนือ ด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอน หลังกองทัพบก ได้ให้กองทัพสหรัฐว้าหรือ UWSA เร่งถอนกำลังทางทหารออก จากพื้นที่ข้อพิพาทจำนวน 8 ฐานปฏิบัติการ ด้วยเหตุพื้นที่ดังกล่าวยังอยู่ระหว่างการเจรจาระหว่างกองทัพบกไทย กับกลุ่มของกองกำลังชาติพันธุ์ว้าแดง แต่กลุ่มของกองกำลังว้าแดงกลับเข้าไปยึดพื้นที่สร้างฐานที่มั่น ปฏิบัติการทางทหาร ทั้งนี้จากการหารือเบื้องต้นทางกองกำลังว้าได้รับข้อเสนอของกองกำลังทัพบกไทย และรายงานต่อกองบัญชาการกองทัพสหรัฐว้า ก่อนจะให้คำตอบต่อกองทัพบกไทยภายในวันที่ 18 ธันวาคมที่จะถึงนี้ นอกจากนี้ยังมี การรายงานข่าวเพิ่มเติมอีกว่า แม้กองทัพบกจะเตรียมความพร้อมด้านยุทโธปกรณ์เพื่อรับมือเหตุการณ์ฉุกเฉินที่เกิดขึ้นแต่ยังคงย้ำว่าจะเน้นการเจรจาเพื่อให้ได้ข้อยุติก่อน สำหรับพื้นที่ดังกล่าวก่อนปีพ.ศ. 2538 เป็นพื้นที่ของกองทัพเมืองไต นะหรือว่า MTA ที่มีขุนสาเป็นผู้นำต่อมาได้ถูกกองทัพสหรัฐว้าใต้เข้ายึดฐานจึงได้ยึดครองพื้นที่จนถึงปัจจุบัน นี่คือศึกที่กำลังจะเกิดขึ้น ที่ผมเคยพูดเอาไว้ว่า ระวัง การที่จะเกิดศึกสงคราม ที่เขาพยายามที่จะดึงประเทศไทยเข้าสู่สงคราม ส่วนทางด้านเขมร ก็อย่างที่เรารู้ๆแหละครับว่า ทางรัฐบาลไทยเองเนี่ยนะเปิดประตูต้อนรับเขาอย่างเต็มที่ถึงขนาด มีรัฐมนตรีบางท่าน ได้ออกมากล่าวโจมตีไทยกล่าวหาว่าเป็นพวกคลั่งชาติ และก็บอกว่าการยกเลิก MOU ถ้ามีการยกเลิก MOU จะเกิดสงคราม นั่นก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า คนไทยกำลังถูกข่มขู่ ทั้งจากทางเขมร และรัฐบาลไทยเอง แทนที่จะมีการปกป้องประเทศไทย มีการรักษาผลประโยชน์ของชาติ แต่กลับพยายามที่จะออกมาข่มขู่ถึงขนาดบอกว่า ถ้ายกเลิก MOU อาจจะเกิดสงครามการสู้รบ นั่นก็หมายถึงว่าจุดที่สองทางภาคตะวันออกนะจากทางเหนือ ภาคตะวันออก ที่กำลังจะเกิดสงครามอย่างที่ผมว่ามันจะเกิดรอบบ้านรอบเมือง เพราะฉะนั้นนะ เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยนะคนไทยจะต้องหาจุดยืน คนไทยจะต้องเร่งรวมตัวรวมตนกันเพื่อที่จะออกมาคัดค้าน ในกรณีที่รัฐบาลออกมาประกาศเช่นนี้ และมีการออกมากล่าวปราม บอกท่านสนธิลิ้มทองกุลนะท่านอาจารย์สนธิว่าการที่จะมีการก่อม็อบลงถนนเพื่อกดดันรัฐบาล ยกเลิก MOU ผลักดันแรงงานพม่าที่ผิดกฎหมายออกจากประเทศไทยนั้น ให้คิดดีๆ นั่นก็แสดงว่าเขาเองก็ปั่นกองกำลังไว้เช่นเดียวกัน อาจจะจัดม็อบชนม็อบเพื่อให้เกิดการนองเลือดก็อาจเป็นได้ นี่คือความโหดร้ายของรัฐบาลชุดนี้ ส่วนทางภาคใต้มาเลเซียก็เกิดการขยับมากขึ้น ด้วยการปิดด่านชายแดนหลายจุดซึ่งก็เป็นไปตามที่กลุ่มขบวนการโจรแยกดินแดนนะเคยประกาศไว้ ว่าต้องการที่แยกดินแดนภาคใต้อาจจะเกิดการปะทะกันเกิดขึ้นได้ทุกวินาทีเช่นกันหากใครเพลี่ยงพล้ำเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทั้งหมดนี้คือความเสี่ยงของไทยที่จะเกิดการสู้รบตามที่ กลุ่มนักการเมือง และประเทศมหาอำนาจพยายามที่จะให้มันเกิด ซึ่งมีทั้งพรรคการเมืองที่พยายามจะชักศึกเข้าบ้าน จากกรณีที่มีการอภิปรายในสภาแล้วอ้าแขนรับ พม่าณเวลานี้เริ่มไปก่อกวนอินโดนีเซีย เพื่อที่ให้ไทยเกิดความขัดแย้งกับอินโดนีเซียขึ้นมาอีกประเทศหนึ่ง เพราะฉะนั้นรัฐบาลไทยทหารไทยนะ ต้องเร่งขยับเกี่ยวกับเรื่องนี้ ยังนิ่งต่อไปอีกไม่ได้ แต่อย่างใดก็ตาม ทำให้ประเทศไทยล่อแหลมเพราะเขาต้องการให้ประเทศไทยเกิดสงครามและมันก็ใกล้ความจริงอยู่ ซึ่งเรื่องนี้ผมเต่านินจาได้มีการบอก มาอย่างตลอดว่าให้เพิ่มความระมัดระวังทั้งศึกภายในและศึกภายนอก เราจะเกิดสงครามรอบประเทศ และมีการส่งคนเข้ามาอ้างว่าเป็นแรงงานหรือหนีภัยสงครามณเวลานี้พม่าได้ออกมา ยอมรับแล้วนะครับว่า แท้จริงแล้วคนพม่าไม่ใช่หนีภัยสงครามครับ แต่เข้ามาในประเทศไทยอย่างมีนัยยะ เพราะในพม่าไม่ได้มีการสู้รบ นี่คือรัฐบาลพม่าปัจจุบันเป็นผู้บอก ดังนั้นรัฐบาลไทยข้าราชการไทย นะที่ทำมาหาแดกรีดไถหาเงินใส่กระเป๋า แล้วก็กำลังจะทำลายประเทศชาติทำลายประชาชนคนไทยที่รักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เพราะเขาเหล่านี้ตั้งใจครับ ว่าจะให้ประเทศเกิดความปั่นป่วน เพื่อที่เขาจะได้เสวยสุข อย่างใดอย่างหนึ่ง ดังนั้นผมจึงบอกฝากไปยังประชาชนที่ทำลายชาติ บางกลุ่มบางพวกบางคนนะครับที่ยังไปเลียส้นเท้าส้นตีนนักการเมือง แล้วเฮไปสนับสนุนให้ท่านตรองดูนะครับว่าณเวลานี้ประเทศชาติกำลังจะเกิดวิกฤตเกี่ยวกับเรื่องของสงครามและความไม่สงบ ตรงนี้เองที่ทางทีมงานของเราได้มีตั้งกลุ่มพิทักษ์ชาติราชบัลลังก์ขึ้นมา เพื่อที่จะรวบรวมคนไทยเพื่อที่จะรวบรวมแนวความคิดเพื่อที่จะให้รัฐบาลได้มีการตรวจสอบ เกี่ยวกับเรื่องของต่างด้าวในทุกพื้นที่ทั่วประเทศแล้วแยกคนออกมาเป็นกลุ่มๆ เพื่อที่จะเร่งกำจัดปัญหาตรงนี้แต่รัฐบาลก็เพิกเฉยส่งหนังสือไปก็โยนไปโยนมานะรัฐบาลนี้รัฐมนตรีชุดนี้พรรคการเมืองชุดนี้ทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านไม่ใส่ใจดูแลแก้ไขปัญหาให้ของชาติ รวมทั้งฝากถึงสื่อมวลชนด้วย นะครับข่าวเกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของบ้านของเมืองแบบนี้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะเกิดการสู้รบภัยสังคมการแย่งชิง พื้นที่ทำกิน แย่งชิงอาชีพคนไทยสิ่งต่างๆเหล่านี้สื่อไม่มีการนำเสนอแต่อย่างใด แต่พยายามนำเสนอเรื่องราวที่ไร้สาระ นะครับ แต่ความวิบัติเสียหายที่กำลังจะเกิดต่อชาติต่อบ้านต่อเมือง สื่อไม่เสนอ ด้วยเหตุดังกล่าวผมจึงอยากฝากเตือนมาว่าถ้าณวันนี้เวลานี้เราคนไทยประเทศไทยยังเป็นอยู่อย่างนี้ประเทศไทยพินาศอย่างแน่นอน เราไปดูครับว่าการรายงานข่าวของพี่น้องชาติพันธุ์เกี่ยวกับเรื่องของว้าเขารายงานว่าอย่างไรไปดูเลยครับ
ทางกองทัพบกไทยนะครับ ได้มีการสั่งให้กองกำลังทหารว้าแดงเร่งถอนทหารออกจากให้พ้นแผ่นดินไทยด่วนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ในพื้นที่แม่ฮ่องสอนชายแดนตึงเครียดหนัก ทางกองทัพไทย ได้มีการสั่งให้กองกำลังว้าแดงเร่งถอนทหารพ้นฐานปฏิบัติการเขตพื้นแผ่นดินไทยนะครับ และสั่งเช็คพิกัดเตรียมยิงสนับสนุน ถ้าหากว่ามีการบุกยึดฐานที่มั่นของทหารว้าแดงนะครับ ทางผู้สื่อข่าวรายงานว่าแหล่งข่าวเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองกำลังกองทัพกู้ชาติแห่งรัฐฉานหรือ SSA นะครับ เปิดเผยว่า สถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยนะครับ บริเวณดอยหนองหลงและดอยหัวม้า ด้านตรงข้ามในพื้นที่อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน กำลังอยู่ในภาวะตึงเครียดอย่างหนักในขณะนี้นะครับ โดยพบว่าทางกองทัพสหรัฐว้าหรือ UWSA ในพื้นที่บ้านคายหลวง ได้มีการเสริมกำลังทหารพร้อมอาวุธหนักจำพวก 81 มม. และปืนโคก 120 มม. นะครับ เข้าในพื้นที่ฐานดอยหัวม้า ฐานหนองหลง และฐานย่อยอีกรวมห้าแห่ง โดยทราบว่าทางทหารไทยนะครับ ได้สั่งให้กองกำลังว้าแดงถอนกำลังพลออกจากพื้นที่ให้พ้นแผ่นดินไทยโดยทันทีนะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ ในช่วงวันที่ 18 และในวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ทางสมาชิกระดับสูงของกองกำลังว้าแดงนะครับ จำนวนหกคน ได้เดินทางเข้ามาพบกับเจ้าหน้าที่ไทยในพื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อหารือปัญหาเรื่องปัญหายาเสพติด กับการลักลอบเข้าเมืองและการรุกล้ำแผ่นดินไทยของกองกำลังว้าในพื้นที่ดอยหัวม้าและในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ โดยทางฝ่ายไทยนะครับ ได้มีการขอให้ว้าแดงถอนกำลังพลที่รุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทย โดยขณะผู้แทนของว้าแดงนะครับ ได้รับข้อเสนอของฝ่ายไทยไปรายงานให้กับกองบัญชาการของกองทัพสหรัฐว้า หรือ UWSA ที่เมืองปางซาง และจะให้คำตอบภายใน 30 วัน หรือในวันที่ 18 ธันวาคม 2567 ที่จะถึงนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ ทราบว่าเมื่อในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา ทางกองกำลังว้าแดงหรือ UWSA กองพลน้อยที่ 778 นะครับ ได้มีการสั่งการให้กองกำลังติดอาวุธทหารว้าแดง ที่วางกำลังเผชิญหน้ากับทหารไทย รวบรวมพิกัดที่ตั้งของฝ่ายไทยและกองทัพกู้ชาติแห่งรัฐฉานหรือ SSA นะครับ พร้อมถ่ายภาพฐานที่มั่นของทหารไทยและรายงานให้กับกองบัญชาการกองทัพสหรัฐว้าเมืองปางซางเป็นการด่วนนะครับ ทางด้านการเคลื่อนไหวของหน่วยงานทหารไทยนะครับ พบว่าได้มีคำสั่งให้กองพันปืนใหญ่ในสังกัดกองทัพภาคที่ 3 ทำการสำรวจวางปืนใหญ่สนาม เพื่อเตรียมการยิงสนับสนุนต่อทหารราบของไทย หากมีการเข้ายึดฐานที่มั่นของว้าแดงที่อยู่ในเขตไทยนะครับ แหล่งข่าวของกองทัพสหรัฐว้าหรือว้าแดงนะครับ เปิดเผยกับสื่อข่าว RFA ว่า สิ่งที่ทางการไทยเรียกร้องนั้นเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ โดยระบุว่าพื้นที่ทางกองทัพว้าแดงเข้ามาประจำการนั้น ไม่ได้อยู่ในเขตไทยและไม่ได้อยู่ในพื้นที่ควบคุมของกองทัพพม่าแต่อย่างใดนะครับ จึงไม่สามารถทำตามข้อเรียกร้องดังกล่าวได้ และไม่ว่าใครจะมาร้องขอให้ถอนทหารออกจากพื้นที่ดังกล่าว ก็จะไม่สามารถทำตามได้ โดยระบุว่าทางกองทัพว้านั้นแค่ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของตัวเองเท่านั้นนะครับ ทางว้าแดงยังระบุกับสื่ออีกว่า ไทยไม่ควรใช้การกดดันเช่นนี้ต่อกองทัพว้า เพราะว่าว้าแดงไม่ได้รุกล้ำอธิปไตยเข้ามายังฝั่งไทยแม้แต่คืบเดียว แต่ถ้าหากว่าทางฝ่ายไทยรุกล้ำเข้าไปในเขตว้า ทางว้าแดงก็จะมีวิธีการตอบโต้ทางการไทยทันทีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ